ว่าสิลาบแหล้วพี่น้อง เพราะว่าไก่มันไก่ใหญ่คัก ตัวสามสี่โลนั่นล่ะแต่ละตัว
พี่น้องบัดนี้
ไปตีหม้อโดยตรงเลยพี่น้อง
อันนี้ตีหม้อเลยติ
เอากับหนังพี่น้อง มันทนได้บ่น้อ
ต้มไก่ ลาบไก่ ห้อยเลือดอยู่แต่ว่า สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า กำลัง คั่วไก่ปุกๆปักๆอยู่พี่น้อง
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม นี่เฮาไก่มันล้นฟาร์ม
<laughs> หลายเกินพี่น้อง หาข้าวให้กินบ่ไหว
เลยว่าสิไอ้ลาบแหล้วพี่น้อง เพราะว่าไก่มันไก่ใหญ่คัก ตัวสามสี่โลนั่นล่ะแต่ละตัว
จักโลคิดว่า
ประมาณสามโลครึ่งขึ้น
โอ้
แต่ละตัวเด้อ
ส่ำพอ พอเพิ่นบ่กล้า อั่น ซื้อไก่ใหญ่เป็นโลแหล้วเนาะ
แม่น ใหญ่คักโพด
ว่าคันตัวส่ำนี้แล้วเพิ่นซื้อตัวละร้อยพะนะ ว้าย คือว่ามันแต่เสียดายไก่ ว่าซั้นดอก <laughs> คันซื้อเป็นกิโลบัดนี้ยามไปขายเพิ่นสิไปขายตัวละเท่าใดผู้ซื้อกินก็ซื้อยากว่าซั้นว่า
ถ้าไก่ซุมนี้จะซื้อไปขายก็สิมีแต่ซื้อไปไปเฮ็ดแกงเฮ็ดต้มขาย
เออ
นี่พี่น้องถ้าไก่รุ่นจั่งซี้มีแต่เอาไปแกงเอาไปต้มเอาไปนึ่งเฮ็ดเป็นนึ่งไก่ ไอ้
จ้ะ
นึ่งสมุนไพรจั่งซี้
แม่น
กั่นไก่จั่งซี้
ไปกลั่นเนาะ
ครับ
นึ่งก็สิใช้เวลาโดนอยู่ แต่ว่าคันใช้หม้อตุ๋น
แต่มันก็
ก็สิบ่ปานใด
มันก็ได้หลายอยู่
จ้ะ
แต่ว่าก็มันก็รา อีกราคาหนึ่งล่ะ ถ้าเป็นไก่บ้านเนาะ ไก่ที่เขาเจ้ามากั่นขายก็สิราคาแพงแหน่
จ้ะ
เพราะว่าไก่บ้าน
อืม
แต่ว่าส่วนมากเขาก็ เขาเจ้าก็เอาแต่ไก่พันธุ์ล่ะพี่น้องที่เห็นเห็น
บ่แม่น บ่แม่นไก่นาติ อันนี้ไก่บ้านสวน
<laughs> บ่ ไก่บ้านสวนพี่น้องแหม
จ้ะ
อืม ตัวใหญ่
มันบ่
มันอยู่เดะแม่
อืม ไก่อยู่นี่เพิ่นนั่น ผู้ลางคนว่าอยากได้ไก่แม่ไข่มันจั่งสิมัน อยู่นี่มันเบิดพี่น้อง
โอ้
เพราะว่าเพิ่นกินแต่ข้าวเปลือก มันเบิด มันตลอด แล้วก็เนื้อสิเหลืองเลยเนาะ
คันบ่มันก็เอา อั่น ไปเอามันฝรั่งมากินกับ คือจั่งฝรั่ง
<laughs>
คือจั่งเค
เออ
เอฟ ซี เห็นบ่พี่น้อง
มันฝรั่งว่าติ
อืม เขาเจ้าก็มีแต่มันฝรั่งมานำหมดล่ะ
จ้ะมื้อนี้เราก็สิลาบ สิลาบกับสิต้มเนาะ
ครับผมสิลาบว่าสิต้มสองโตเด้อพี่น้องมื้อนี้
จ้ะ สองตัว
ว่าสิลาบสิต้มถ้าพ่อใหญ่สุกแม่ใหญ่มุ้ยเข้ามาพอดีล่ะ
มาเด้อพี่น้องเบิดตำบลเลยมื้อนี้
แม่นครับ
กินลาบไก่นำกันจ้ะ โอ้ พี่น้องบัดนี้
เดี๋ยวพี่น้องผมสิเอาไอ้ข่าตะไคร้กับมะขามเปียกต้มกับพวกนี้ต้มใส่กันไปเลย
จ้ะ
เพราะว่ามันสิใช้เวลาโดนครับ
ใช้เวลาโดนอยู่เนาะ
เพราะว่ามันเป็นไก่ลูกผสมมาไก่
หม้อก็เดือดแล้วล่ะพี่น้องบัดนี้
ไก่ตีหม้อโดยตรงเลยพี่น้อง
อันนี้ตีหม้อเลยติ
ครับ เพิ่นสิสิหยาบแรงเลยล่ะ ถ้าเราบ่ใช้เวลาต้มประมาณชั่วโมงกว่าพู้นล่ะจั่งจั่งสิได้
อืม
ถ้าบ่ถึงชั่วโมงนี่คือกินบ่ได้เลยพี่น้อง
จ้ะ พี่น้อง หั่นแล้วเรียบร้อยจ้าบัดนี้
เราสิเอาผัดเลยเด้อพี่น้อง อืม ให้มันกรอบกรอบเครื่องในกับเนื้อกับหนังพี่น้อง เราจะผัดจนเพิ่นสุกพู้นล่ะพี่น้อง
โอ้ หอมห่วยๆเลยพี่น้อง อ่า เราก็
ครับ
รวนสุกแล้วจ้ะ
ผมรวนมาเรียบร้อยแล้วครับ รู้สึกออกสภาพนี่พี่น้อง ไก่นี่เรา เราบ่กินเลือดมันเด้อ กินเลือดสุกเด้อพี่น้องไก่ มันมีไก่ที่กินเลือดดิบอยู่
<laughs> บ่ได้ยินว่าดอก
แต่เขาเจ้าบ่ บ่ บ่พากินจักเที่ย
จ้ะ
แต่ว่ามันก็บ่ ก็บ่ต่างกับเป็ดดอกผมว่า มันกินอันสไตล์เดียวกัน เป็ดหนักกว่ามัน
อืม แต่ว่าเป็ดนี่บ่เคยได้ยินว่าอำไก่ อำไก่ อั่น ไก่นี่บ่เคยได้ยินว่าอำจักเที่ยเนาะ
แม่น
เราก็กินสุกนี่ล่ะพี่น้อง ปลอดภัย
เดี๋ยวสิปรุงเลยพี่น้อง มะนาวมาก่อนเลย
หน่วยหนึ่งหล่นอยู่ในน้ำเลยบ่เอา
ไก่กิกเพิ่น ไก่ล่ะพี่น้องมักไปกิก มันหนีไปอยู่
ไปซนห่มเด้ หม้องใดมันเย็นอากาศร้อน
แม่นครับ เพิ่นสิมักไปอยู่ยามวัน อือ โอเค มะกรูดหั่น หอย ผักชี หอม เอาใส่จักหน่อยก่อนพี่น้องให้มันได้กลิ่น นี่ แล้วก็เราสิใส่พริก พริกเราก็สิบ่ใส่ปานใดดอกนี่พี่น้องใส่ประมาณนี้ล่ะ เพราะผมมีพริกหั่นอยู่ ครับ
เกลือ
อืม หนักๆไปเลยแก๊บ แล้ว เดี๋ยวข้าวคั่วกับผักกับหยังไว้ทีหลังก่อนเด้อ มันสิบ่สวยงามมันสิเละ
โอ้หอม หอมบักนาวเด้อนี่
ที่มณฑลอันใดน้อที่มณฑลผมเนี่ย ยะไปเลย มีชวีมีปังปอนมีน้อย ก่อน ดาบจิ๋วพี่จิ๋ว
เกี่ยวข้าวตั่ว
เออฝ่ากมาเลยเด้อเกี่ยวข้าวแล้วแล้วเอาข้าวใหม่มาสู่กินนะครับพี่
เกี่ยวเอาแหม จ้างคนเกี่ยวแหม <laughs>
ไว้นั่นล่ะ มันจัง มันจังแซ่บเด้อผมว่า
มีหม้องสีอยู่ซั้นเดะ มีรถสีอยู่ตั่น ซั้นเดะ อั่น อยู่ทางพี้คือบ่มี
เอา เอาข้าวใหม่มาฝากหน่อยเด้อมากินนำแหน่เห็นว่าก็ได้เอาทางพยัคฆ์บ่
ทางพะเยา
พี่น้องเดี๋ยวชิมมันก่อนครับ
อืม ตาแซ่บเด้อ เป็นจั่งใด
โอเคแล้วพี่น้อง โอเคแล้วเราก็สิได้ใส่ ปิดท้ายเราแล้ว อืม อืม อันนี้พริกนี่บ่ อันนี้ ผู้ใดมักกินเผ็ดก็จั่งสิได้จิ้มเอาเด้อพี่น้อง คือสิเฮ็ดให้มันเป็นจั่งซี้ไปเลย เทิงหน่วยเทิงหั่นนิดหนึ่ง นี่ข้าว
ลาบไก่ ขนาดว่าเฮ็ดน้อยน้อยเดะนี่ <chuckles>
เอาแต่เนื้อมันแหมพี่น้องกับไอ้หนังมัน บ่แม่นน้อยน้อยเดะไก่นี่ ผมว่าสามโลครึ่งนี่ ยังสิว่าน้อยอยู่ อาจสิสี่ขึ้นพู้นล่ะแต่ละตัว
แม่ค้าบ่กล้าซื้อแล้วพี่น้อง จ้ะ
เอาพี่น้อง เดี๋ยวท่าพ่อสุกแม่มุ้ยมาก่อน เพิ่นแล้วธุระเพิ่นก็สิได้มากินข้าวนำกันนี่ล่ะ
จ้า ตามอ้าวพ่อใหญ่บัด
อ่าสวัสดีครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนมากินข้าวกินน้ำกันเด้อครับมื้อนี้ก็ได้
แม่มุ้ยหยับเข้ามาอีก
วันนี้วันซันสเดย์หรือว่าวันอาทิตย์
ซันสะเด <laughs> ซันสะเดพ่อใหญ่ปอม
อืม วันซันเดย์
มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
พอสุดกับ บึดขาราชการพัก ได้ไปกินข้าวกินน้ำกันครับมื้อนี้
นี่บ่เผ็ดเด้อบ่เผ็ด
ต้มไก่ ลาบไก่ครับพี่น้อง เฮาเลี้ยงไว้เฮาก็ไว้ถ่ายอยู่ถ่ายกินจังซี่ล่ะ เดี๋ยวกินเขาก็ได้ขายไปทีละตัวสองตัวไว้มาเด้อมือเอ้ย แน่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 นอนเราไว้ไหนบุ มาสมมาสม สมมากกัน เราก็กินแต่ข้าวปุ้นเนาะนอกอื่นเราก็กินไม่ได้ครับต้มมะเขือ <laughs> แซ่บคักเราว่ะ มาเด้อทุกทุกคนละ จัดเอ้ยมาเลยเพื่อนเลยขึ้นมาเบิ่งเขาเบิ่งน้ำไปว่าหนาเจ็บเกี่ยวดิ ต้นรักก็มา ต้นเต็มม้วน
เห็นก็เนาะ
ว่าพอน้อยมาเบิ่งสองเตียเลยเนาะพอน้อย
เป็นจั่งใดเปียบ่
เอ๊ะ
เปียอยู่นั่นบ่
อืม
สองชั่วโมงพู้นแหล้ว
ไอ้ต้นใหญ่จ้ะ
หมู่ขังไว้ว่านล่ะ
แม่น
อืม
ตีกันดีไหม เอาตีหม้อเลยตั่ว ตีไปตีมาตีหม้อ
ไก่หนังมวยเนาะครับ
อืม
เป็นสัน
ตีไปตีมาตีหม้อเลยล่ะ
ไก่มันใหญ่แล้วมันก็เป็นสันละ
ค่ายเนาะมวยค่าย มวยหมองโซกับโซกันเองก็
กับหวงตัวแม่ มันคือคนละ
มันแม่นหวงบ่ติพ่อใหญ่ ไก่แม่หลายกะด้อกะแด้คือสิได้หวง
หวงเรือมันน่ะธรรมชาติของสัตว์เนาะ
ตั้งไก่ตีเนาะ เราจะปอกกันตีกันนะที่เราจะทอกัน
ตัวแม่
แม่หมู
ตัวแม่ยังตีกันอยู่เนาะ
ข้อยเห็นอันนี้แล้วเดะนี่
เฮ็ดยังไงท้อง
ของข้อยนะ
อืมเอาไว้เถอะเอาไว้เบิ่ง
อืม
พอดีบ่
เปื่อย พอดี เอ้ยจกข้าวมาจากปันนะพ่อใหญ่
ต้มโดนๆต้น
เพียอยู่
เปียอยู่ แซ่บอยู่ แซ่บคักเลยล่ะ อืม เราลืมใส่นั่น
พ่อใหญ่สุกมาช้าเลยลืม อืม ใช่
เพราะว่ามันเป็นขาดขาดซั้นเดะ
ไปแล้ว
อันนี้คนเจ้าเขาบ่ได้นอนดีหรอกหนูมัน คนกวนมัน
เห็นไหม
ได้ขึ้นไปเบิ่งยังไงสุ
ได้หาหอยมั้ย
แซ่บบ่หอย
เดี๋ยวจะมีคิดไว้
อืมบ่ต้องเบียวดอกเรื่องทม ถ้าเบียวอยู่ทงพุ่น
เฮ้ย
โอ้
บ่มีไหม บ่น้องผม
อยู่หน้าเราหั่น
มันบ่มีหรอกน้องผมเบิดแล้ว
อืม
รอยขวดอยู่แต่ว่ามันหั้นเป็นรอยเก่า แบบบ่เห็นขวดอีก
อืมก็ไปหากินเรื่อยเนาะ
มันราคาไป
คนกำลังเริ่มเกี่ยวข้าว
อ่ะของผมบกมันยังหามันลงไป
พุ่นแล้ว
ไปดู
อืม
ต้นก็รุ่นคักโพด
เลยพุ่นละหาตัว
ซึ่งว่าเดี๋ยวสายมึงมาล่ำมาล่ำหลายบาท
ออกพรรษา
เบิ่งก็ สิได้เบิ่งดีว่าบ่
หลายครับเงินบ้านนะ
ให้เว็บไปลงขึ้น
ให้เว็บไปหอดให้อีไม้ถึง ให้อีไม้
มันไปโหลดมันเป็นได้หน่อยเนาะ
ไม่ขา ขากันตายดิ
ไม่ได้ไม่พัชรีอะ
ไม่แบบนี้
ป๊าดอยู่ไส
โคกลาง
อ่างโคก มันไปบนมูมันเหรอ
มวยกาฬสินธุ์เขตจังหวัดสารคามนี่ไปฆ่าเขา
มันเดีย มันเดียบ่ดี
ตายสองพุ่นน่ะ
อืมเศร้าเนาะ
มันแนวดีซุมื้อการไปเที่ยว
มันยิงกันเนาะเขาบีตายโอ้โอ้ย
เป็นไง
นี่ขั้นหนึ่ง
ไม่
นี่ค่ะ
มันมีสองขั้นเหรอมันเลยตัวขั้น
<laughs> มันย้านมันนั่นกัน
ใส่ผู้เดียวสองขั้นไปหันละ
ตัวใหญ่สิแก้วเข้มแก้ววะ
ไม่กินหรอก
เพราะว่าไฟมาล่ำสวนกันอยู่ทำไมตั้งฝ่าขึ้น <laughs> หลายบ้าน นึกข้างอยู่กันหมดแล้ว
หน้าบุญกฐินเด้อพี่น้อง
อันนั้นก็อยู่บ้านโนนล้านมันบ่ล่ะ
ตอนนี้
อันนั้นก็อยู่บ้านเอียอันนี้ก็อยู่บ้านโคกลางอยู่รอกันเบิดเลย
แต่ว่าเสียงบางพูนว่าเสียงยาวอยู่ตุบตุบอยู่คือบ่ดังต่ำแห้งๆคือเก่าคือดังพอตุบตุบนี่
อืมก็เจอไปเห็นเนาะ
ของผู้ซื้อไหม
มันหัว
มื้อเช้านี่ดัง
นู้ก็จูดน้ำงานศพนี่แม่
มื้อเช้านี่ดังเฮียนทั้งแง่งเอี้ยข่อยว่าข่อยตายพุ่นน่ะ
เออ
อืม
นู้จูดงานศพนี่เจ็ด
เขาเปิดงานเขาเปิดงานในเฮียนเขาเหรอ
ผู้บังกระดาษ
เออ
เอี้ยข่อยว่าเออ ปั้นข่อยตายพุ่นน่ะเออ
มันมามีไอ้ เขาเจ้าบ่ใส่บ่ให้จ้างคนในบางปูตรงนี้ เขาเจ้าซื้อบางกระดาษมาจูดรถ
ตายตายมีตายมีก็เราก็ได้
บ่าวตายกินของไม่ได้กัน
ได้กินดูหน่อยได้พอบ่ตายดอก
จ้าง จ้างเนี่ยแต่ตะไลมันตะไลไว้เขาเห็น
ก็เป็นแต่ตายยะตายย่ำขึ้นมาตายเลย
ใกล้สวัสดีปีใหม่หรออดไว้
บาง
ท่านวิ่งเป็นตายอยู่ ท่านถูกยาใช่ไหมท้อง
โอ้ตะกี้เขาอัดมืออัดเล่าเลย
วินนำยาซื่อดอกแม่มื้อ
ฮะ
เจ้าเบิ่งว่าเจ้าลองเซากินยาเบิ่งเจ้าสิวินบ่
สมัยกองพันศอกไปเลยเจ้
เท่าไปได้เดี๋ยวละลายเดียวเขาให้กิน
ห่ามันบ่ถูกเราก็เซาลองเบิ่งห่าเที่ยเราบ่เป็นจั่งซี้นะ
ต้องไปปรึกษาหมอก่อน ต้องให้หมอว่าก่อน
บ่ คันเราว่าเรากินแล้วเราวินเราก็เซากินเบิ่งมันสิวินเซาวินบ่คือพ่อใหญ่ปอม
อืมเอาครับ เขาว่าจะไปโทรศัพท์ไปหาเขาว่า
เขาให้เราทดลองยาซื่อเดะนี่
อืมเขา โทรศัพท์ไปหาเขาว่าไปก่อนไหนบอกสิบางเห็นโทรศัพท์บ่ติดวันอาทิตย์เขาไปงานเจ้านี่ต้องบานไหม
เอ๊ะ
บ่ติดได้ไหม
เอาบอกเนาะ
บ่
บ่เห็นดิเนาะ โทรไปโทรไปสองเบอร์ก็บ่ติดจักเบอร์ไหม
ตัวจะสอบเรามันก็มาคุยที่นี่
อืม
หาคนป่วยหลายครับว่าตายอยู่เลยงานครับ
<laughs> ตายก็ไปทิมได้เหรอ
มันคนป่วยกับหยุดที่กันวันอาทิตย์
อืม
มันป่วยกับเขา
หยุดป่วยไปก่อนเดี๋ยววันจันทร์ยังป่วยต่อเดี๋ยว
<laughs>
ท้องกันสิ
ไอ้ห้องเขาบ่เนี่ย ดูให้
เอาบักแตงไหม
เป็นหน่วยได้เลย
อืม
เขาก็จอมหัว ป่วยก่อนเมียบ้านก่อนวันจันทร์ยังเข้ามา
อืม
อืม
คนป่วยเขาจะผู้ป่วยฉุกเฉิน
งานอยู่
คือว่าหมดผลเราคือว่าหนาวคือบ่หนาว
มันหนาวง่ายเลย
ห่อนนี่นะ
ดึงเวลาไปอีกแล้วเนี่ย
ส่วน
เออ
หนาว ปีใหม่แล้วหาใส่ชุดจีนใส่
ย้านตั้งแต่อั่นเราเกี่ยวข้าวกำลังตากข้าวอีฝนเทลงมาอีกคือปีกายเนาะ
งานประกาศ หลังปีใหม่
อืม
ข้าวแช่น้ำ
เป็นบ่เกี่ยวเลย อ้าวครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้
เดี๋ยวดี
เขากินน้ำอิ่มแล้วเขาก็จัง ไปสิมาทางไหนก็จังว่าแล้วครับสิไปเกี่ยวเขาก็ไป เจ้ามาถามมันว่าสิไปเกี่ยวเขารับจ้างมาบ่นะโอ้ย มีเอวดอกเนาะ
มือละเจ็ดร้อยว่าไปอยู่ดิ
เนี่ยอยากให้ไปเที่ยวเขารับจ้างนะเขา
มือเขารับจ้าง
เที่ยวจำจำดินเลยมันว่า
อืม
บางทีเอาเพียงไปง่วยคุ้ยมัน
อืม
มือละห้าร้อยพนแล้วบางแลนอ้อมบ้านอยู่คนแลนหลบ
<laughs>
แลนรถลบเปียบย่านเราไปได้เกี่ยวเขา
เออ
ว่ามันตำรวจไล่เขาจับยาบ้าอะไรมันแลนหลบรถกัน เมื่อหาจ้างคนไปเกี่ยวเขาแตกอุ้งเพิ่งเพื่อ
เกี่ยวจำดินเลยว่าติ
เกี่ยวเขาเพียง
แต่กี้แต่กี้แล่นถามบัดนี้แล่นหนีติ
คนแลนหนีที่ข้านไล่ดูที่สู้จากกัน
<chuckles>
ครับทั้งทีละผ่านวิยังดีเกิดขึ้น กับสำหรับวันนี้ผมก็สิ ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี เฮาสุขทุกคนเด้อครับ ปีใหม่ใกล้ถึงวันแล้วขอให้โชคดีทุกคนสำหรับวันนี้ผมก็สิกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ